กูเนี่ยดูตัวเอง
ใช่เหรอ ของกูดูมันไม่เห็นขึ้นเลยวะ
หนึ่ง
โอโนกระเท่าโลหิต
เวลานี้เอ้าใครเขาใส่ perk เปรตมาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยโมมันตกใจเหี้ยอะไรตกใจกู
ไหนว่าเดอะคาว
ไอ้โมหา
นู่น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 เห็นนะ
ไหน
ฮะเดอะคาวจริงเหรอไม่ตัวมันเดอะหย่อยปะน่ะ
ฟัง เห็นใครวิ่งอยู่ไม่รู้
เอ้ยใส่เสื้อเหลืองด้วยอ้วนๆเลยอะ
เฮ้ยมาหากูไอ้สัตว์
เอาละ
นี่โม
ตัวตลกตัวตลก
ไปหาหนุนเราก็ปั่นเครื่อง
ไอ้เหี้ยโมมานี่ดิไอ้หนุ่มอยู่แถวไหนอะ
อุ้ย
ปลาดักไปดิปลาดักไปดิโอ้แล้วไอ้หนุนใส่ perk ไอ้นั่นมาโอ
โมวิ่งวิ่ง
โอ้ยเย็ด้แม่แล้วมาหากูอีก
ไม่น่าใส่มาหรอก perk นั้นอ่ะกูว่าเล่นยาก
กูจะมาปั่นไฟไอ้สัตว์แล้วเสือกมาเดินมาเจอคนแรกเจริญอ่ะ
โมเครื่องนี้เลยโม
<laughs>
ไอ้ทิวไปช่วยดิโมปั่นดิเหี้ย
ปั่นเครื่องอยู่
โอ้
เอา
อย่าพลาดนะไอ้เหี้ยโมพลาดเราจบ
เดี๋ยว พลาดอยู่แล้ว เอ้า
ไปหาใครวะ
ไอ้ทิวไปไหนอะ
เอ้ยก็บอกว่าชีโน่ยังได้
กูไปเดินหนุนได้อยู่
ไปหาสองตัวไปหาสองคนตรงนั้นอะ
ไอ้โมมึงเดี๋ยวมึงจะไม่รอด
เฮ้ยพวกมึงอะไปแล้วน่ะไปใกล้แล้วน่ะไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว
โมวิ่งโมวิ่งมันมีระเบิดมันมีระเบิดไฟเป็น
อ๋อกดตีนอีกเอ้า
<laughs> ไปปั่นเลยฮิวก็ฮิวไม่ได้ตัวโง่
เอ้ยมาทุบเครื่องมาทุบเครื่องโมแอบได้แอบหลังหินแถวนี้เนียนได้แต่อย่าวิ่ง
หายตัว
ขโมยหายตัว เว้ย
โชคดีครับน้องหมดเหตุกูแล้ว
โอ้จุกจุกจุก
โอ้โหกูเถื่อนว่ะเฮ้ยมันไล่กู
ไอ้เหี้ยโมจุ๊บอย่างฮาไอ้เหี้ย
จุกจุกจุก
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นระเบิดโอ้โหขี้โกงว่ะ
ระเบิดอะไรอ่ะแค่ขวด
<laughs>
มันเล่นระเบิดเวลาไอ้เหี้ย
ปวดยาพิษเด้ง
มันเป็นปูระเบิดขวดอุ้ยเอาระเบิดจริงเลยเครื่องกูเนี่ย
ช่วยได้ปะ
เจริญพรครับที่อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
<laughs> สวัสดีสองคนนะฮะสวัสดีได้
ห้อง VIP เหรอ
เสร็จเครื่องนึงไอโอ๊ตต้องไปช่วยเออ
เร็วกว่านี้
น่าจะมาหาเครื่องกูวะ
โกโก้โก้
โอ้โหมันเอาไอ้หนุนว่ะ
อุ้ยฟันวัดฟันว่าวฟันว่าวกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยดูทรง
ตามมาตามมาห้าม ห้ามหนู
มา
เราก็ปั่นเครื่องไปนะชิว
โอ้โห
มานี่โมเดี๋ยวฮิวให้มานี่มานี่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 
ๆมาแล้วลูกจ้าเอ้าจะร้องตามกูทำไมเนี่ย
มาแล้วจ้า <laughs> นี่แก๊งโกวากู
ตามกูอะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเฮ้ย
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
มานี่
ลูกโกโกวาตรง
สวยเฮ้ย ไอ้หนุนได้อยู่
โมวิ่ง
เท่
นะถ้าจุกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะถ้าแมตชเดียวเล่นได้นานขนาด
ไอ้เหี้ยทิวมาเอาเครื่องกูทำไม
ไอสัตว์มันไล่กูมันไม่แมทเดียวแล้วไล่กู
เอ้า
ไอ้พวก
หายตัว
ไอ้กูพางานมาหาแล้วพวกมึงอะ
เฮ้ยรีบรีบปั่นรีบปั่นให้เสร็จ
ไหนอะ
เดี๋ยวกูรอให้กูรอให้
รีบปั่นให้เสร็จ
เออ
เห็นกูเฮ้ยวิ่งติด เอามันเอาเจอไอ้หนุนมันเจอมึงไม่ใช่ไอ้หนุนไม่ใช่หนุนไอ้
ไม่เห็นแล้ว
เจอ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 ใครอะ
โอ๊ต ไอ้โอ๊ต
โชคดีแจ๊บสเกิร์ต
เดี๋ยวกูปั่นให้เดี๋ยวกูปั่นให้ เอ้าไอ้แจ็คเกิร์ด
เออ
แตกไอ้แจ็คเกิร์ดแตก
พี่กำลังไปลิงจ้า โอ้ยเหี้ย
โยมทำนาไม้ไปโง่ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอากูเหรอ
ไอ้มึงดูไอ้โอ้ยมันน่าคนน่า
เหี้ยโยมแล้ว
ไอโมมึงปั่นดิมึงปั่นอยู่ปะเนี่ย
สมเพชอะไรไอ้เหี้ย แมวอยู่หน้ากูเอง
ปั่นอยู่กูปั่นอยู่
มันเอากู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 
โอ้จะแพ้บอยโมไม่ปั่นเครื่องอะ
go go go
เฮ้ยมึงอย่าพามาบ้านฟ้าดิโหไอ้เหี้ย
<laughs>
กูฉีกแล้ว โหมันเห็นกูแล้ว
แล้วเครื่อง
ปั่นอู้ไอโมวิ่งไปวิ่งมาวะหน้าตบกระบาลที่หาย
ไอโมปั่นเครื่องนั้นอ่ะไอโมปั่นเครื่องนั้นเลย
พับไม้ไป
กูกำลังไปอยู่โม
เจอแล้ว
ไปปั่นเครื่องเลยเอ้ย
ไง
ไอ้กูเล่นไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะ
โซนบ้าน
เออเออ
โซนบ้านใหญ่พอเลิกปั่นไปปั่นโซนอื่นนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนคุมโซนได้แล้วตอนนี้เครื่องมันน่าจะเหลือแบบว่าแบ่ง
ไอโมโม
ปั่นกลาง map ปั่นกลาง map ดิมานี่มานี่ปั่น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 นี่
เออกลางแม็กกลางแม็ก
ออกมาเหี้ยเจอใครเนี่ย
กลางแมปเหี้ยกลางแมปเดี๋ยวมึงก็เจอตัวตลกกับกูพูดเลย
เอ้ยมันหามึงไงโอ๊ต
เฮ้ยฮิวไอโอ๊ตก่อนดิเอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นกูแล้ว
อุ้ยใครอ่ะ
มันไม่เห็น
เหี้ย
ฮิวก่อน
กูปั่น
ตกใจ
ชื่อฮิวทันปะวะ ข้างหลังได้ปะวะ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรของมัน
ฮะ
กูฉีกเลยสัตว์ทั้ง
เราจะปล่อยให้เพื่อนจุกนะครับเราจะปั่นเครื่องชิวๆนะ
อะไรเหี้ยเสียงว่า
มาแล้วลูกจ้า
พี่ขอนินจาสักแป๊บ
กูยังไม่ถูกแขวนเลย
นี่ปุ๊บ
ไอทิวปันแถวไหนวะ
ปั่นกลาง map กลาง map
ตายไอสัตว์
นี่
ไอ้หนุน
เสียง
ไม่เป็นไร
phase สองหนุน
อยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรเฟสสองเฟสสอง
phase สอง ชิวชิว
โชคดีขนุน
พวกมึงปั่นเครื่องไอ้โอมไอ้โมปั่นปะเนี่ย
มันอยู่ข้างหลังกู
โอ้
แล้วกูโดนแขวนที่
โอ๊ตมากลาง map ตรงหน้าบ้านฟ้าโอ๊ตกลาง map ตรงหน้าบ้านฟ้า
กูโดนแขวนที่เดิมด้วย
กูหายตัวแป๊บนึง
เฮ้ยไอโอ๊ตมึงปั่นหลังภูเขาบ้านฟ้าได้นะ
เออกูปั่นหลังภูเขาได้ไง
เออสวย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  ไอโมรอดึงไอหนุนเลยโม
ได้
ไอโมอยู่ไหนวะ
แต่ตรงมันอยู่ข้างหลังกูเหี้ย
มันวิ่งมายัง
รอมันออกมาไกลๆมึงดึงไอ้หนุนลงได้เลย
เออ
น่ากำลังจะเดินมากลาง map แล้วกำลังเดินมากลาง map เครื่องกูกำลังเดินมาเครื่องกู
เออ กลางเดินเดินเดินไปที่ไอทิวแล้ว
เดินมาเครื่องกู
สัตว์กูได้ไฟฉายเหี้ยมาทำเหี้ยอะไร
พระเอกมาแล้วขนุน
ไอโมดึงเสร็จไปคนละทางเลยนะ กูไปฝั่งนี้มึงไปฝั่งนู้นเลย
อะไร ปลาไกลไปไอ้หนู เฮ้ยอันนี้ก็ใกล้ไป
ใกล้เสร็จยังเครื่อง
กูเห็นมันแล้ว
เครื่องกลางแมป
เออโอ้เฮ้ยติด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 
ไอทิวกูเล่นไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะ
เออ
เครื่องมึงใกล้เสร็จยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วเครื่องกูแต่ว่ากูโดนลมควันกูมองอะไรไม่เห็นเลย
ทำไมกูหาไม่เจอเลยวะ
ไอกู
เฮ้ยมาช่วยกูหนู
กูเล่นรถเหลืองกูเล่นรถเหลืองกูเล่นรถเหลืองรถเหลืองปิดด้วย
มาเครื่องไอโอ๊ตละ ไอสัตว์
หนูปั้นเลยหนูปั้นเลยมันเอาไอทิว
มันเห็นกูวะน่ะ
เล่นรถเหลืองกูเล่นรถเหลือง
มันเล่นรถเหลือง
เฮ้ยไอ้กวนตีนเนี่ยว่าเดินวนไปวนมาเฮ้ย
เออเดินวนเดินวน
ไอ้ที่เดินแวบไปแวบมา
โอ้ยทิวโดนมันอ่ะ
อะไร อะไร พุงสั่นไปดีมึง
เห็นเครื่องไอ้ที่
เฮ้ยโดนไหมเนี่ยกูเวลาอยู่ไหนวะ อ๋อเจออยู่นี่ไม่โดนเฮ้ยปั่นเครื่องกูหน่อยเครื่องกูใกล้เสร็จสุดๆอะ
เออเดี๋ยวกูไปปั่นให้
เออ
ให้
เครื่องไหนวะ
กูไปปั่น
กูยังไม่เจอสัก
เคมันทืบไหม
เครื่องกลางแมปใช่ป่ะทิว
เครื่องกลางแบบบ้านฟ้าหน้าบ้านฟ้าเครื่องแบบใกล้ๆเลยน่ะ
หน้ามึงอะหนุนหน้ามึงอะหนุน
เออน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
โอเคได้แล้ว
ไอ้เหี้ยโมยืนทำเหี้ยอะไรอะ
ตกใจอยู่
เออจะเสร็จแล้วเอ้ยไปปั่นเครื่องบ้านฟ้าเลยดิเครื่องนู้นนะข้างบ้านฟ้า
เออ นี่ไงมาดิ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 
อ๋อ โกโกโก
เจอสเต็ปไม่วนไม้ไม่ทำควยทั้งนั้นพับอย่างเดียว
โกโกวะ
แฮ่ตกใจหมด ปล่อยหลุดหลุดหลุดเอ้ยไม่ใช่หลุดหลุดหลุดปล่อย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 ไม่หลุด
ดูดเหรอ
โมอีกฝั่งนึง
นี่ไงเอาดิ
เอ้ยมันมาตามทิวอยู่เอ้ยพวกกูอยู่บ้านฟ้า
เอาสเต็ป ตีดังเปร่งไปสิ
อืม
ไง
ใครวะไอ้เหี้ย
กูจะตบกระบาลให้
ไอ้เหี้ยยื่นตีนไปถีบหน้าในเกมได้เหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้โม มันมาน่ะไอ้เหี้ยพ่อมาน่ะ
ไม่อยู่กูไม่หลุด
อยู่ไกลทิว
<laughs> เจอสเต็ปพับไม้แล้ววิ่งวนเล่น
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้เหี้ยใครวะ
เหี้ยโมอ่ะไอ้เหี้ยโมอ่ะไอ้สัส
เร็วๆเร็วๆรีบปั่นรีบปั่นไม่มีเวลาตลกนะครับน้องๆเดี๋ยวแพ้นะครับไอ้ฟาด
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกดไม่โดนไอ้เหี้ย
กูมีตายยากอยู่อันหนึ่ง
ใครคิดว่าเหี้ย
แม่มึงไง
เอ้ย อันนี้เฮี้ยนะอันนี้เฮี้ยนะ
หยอกหยอกหยอก
อุ้ยกูโดนมั้ยเนี่ยอุ้ยนืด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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โกโกโก
เอ้ยไปคนละประตูเลย
กระโดด ด้วยความว่องไว
ไม่รู้กูตามใครรู้เอวเราด้วย
ตามกูมาแก๊งกูวะ
วิ่ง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 หาไม้หาไม้หาไม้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 
มึงเล่นตรงไหนอะทิว
ไม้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 กูอยู่แถวโซนบ้านใหญ่โซนบ้านใหญ่
ไปดูผีให้กูดิไปดูหลังประตูให้กูเปิดประตูไว้
พับ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูมองไม่เห็นหน้าจอกูดื้ออ้าตายเหี้ยเจ็บแล้ว
ไหนวะ
มึงเปิดประตูยัง
จะตายแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
วิ่งติดกูวิ่งติด
มาประตูบ้านใหญ่
กูวิ่งติดเอ้ยกูจะสองรอด
ไอทิวให้เปิดอยู่วะให้เปิดเลยวะ
โดดนะโดดนะเปิดเปิดเปิดได้เปิดเปิดได้เปิดเปิดได้เปิด
เปิดแล้วกูเปิดแล้ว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 
มารับกูมารับกูมารับกูใกล้ๆเลยเนี่ยมึงเปิดประตูไหนเนี่ยเร็ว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 
ไหนอ่ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปรับไอทิวเลยกูออกบ้านใหญ่แล้ว
รับอยู่ไอ้โมมานี่ดิสัตว์
มารับมารับ
โมส่องไฟแม่งเลย
อย่าทำอย่างนั้นมาเดินบังหลังกูมึงมายืนบังหลังกูดิอ้อยโดวัน
โนวัน
ลาก่อนไอ้เหี้ย โมฮิวตัวเองไว้ฮิวใกล้เสร็จแล้วบอกกู
เฮ้ยเฮ้ยไอโอ๊ต
อยู่อยู่
ฮิวมันฮิวมันเดี๋ยวกูรอให้กูรอมาประตูนี้แล้วกูรอมาประตูนี้แล้วไอ้หนุนออกหนุนออก
เออมันไปไกล
ฮิวฮิวฮิวเร็วฮิวรีบออกเลยเร็ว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 
อะไรมาตกบ้านอยู่แล้ว
ฮีดฮีดฮีด
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูไปล้างจานก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะค่อยไปดิ
มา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 วิ่ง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 
เอ้ย
ไปกัน
เออเร็วเร็วจ้า
ขอโทษทุกคนที่บุกไปไว
วิ่งวิ่งวิ่ง